คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกกันไปในช่วงแรกนะคะว่าโรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่เกิดจากเชื้อไวรัส RSV ที่มาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั้นตอนแรกอาจจะดูเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดาค่ะแต่ว่าโรคนี้อันตรายถึงชีวิตได้เลยโรคนี้จะมีอาการอย่างไรเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรและตอนนี้มีวิธีการรักษาหรือไม่เดี๋ยวเรามาสอบถามจากรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวนัทปรียาพงษ์สามารถหัวหน้าสาขาวิชาโรคติดเชื้อภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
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 ฟังแล้วน่ากลัวเนอะ
โรค เออ
เมื่อคืนเนี่ยเพิ่งโทรหาลูกสาวบอกว่า
ค่ะ
ทำไมกลัวก็ไม่รู้เนี่ยไม่อยากไปที่คนเยอะๆเลยกลัวเป็นเนี่ยนะ RSV ลูกบอกส่วนใหญ่จะติดกับเด็กนะแม่แก่ๆไม่ค่อยติด
อ๋อ
จริงเหรอคะหรือว่าจริงส่วนใหญ่ทำไมไปอยู่กับเด็กล่ะคะคุณหมอ
จริงๆแล้ว RSV นี้เป็นไวรัสที่ติดเชื้อได้ทุกอายุนะคะแต่ว่าเขามักจะติดตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
โดยอายุสองขวบเนี่ยเด็กจะเคยติดเชื้อไปแล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้
อ้าว
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเป็นซ้ำได้
โห
เพราะว่ามีหลายสายพันธุ์นะคะแต่ว่าการเป็นครั้งหลังๆอาจจะทำให้อาการรุนแรงน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไปรุนแรงได้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้สูงอายุ ก็สามารถที่จะเกิด
อืม
RSV ที่รุนแรงได้
สูงอายุนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะกลัว
<laughs> ยังค่ะ คุณผัดไทยยัง หกสิบห้า ปีขึ้นไป
อ๋ออ๋อ
อ๋อหก
ค่ะ
สูงอายุจริงๆแล้วอย่างนั้น
สิบห้า
ค่ะค่ะ
นะ
อ๋อพี่ผัดอีกหลายปียังไม่ติดอืมทีนี้โรคนี้มันมีสาเหตุมาจากอะไรคะคุณหมอ
อืม อืมอืมอืม
ค่ะอย่างที่ได้บอกนะคะ
คะ
เป็นการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง จริงๆก็เหมือนไข้หวัดใหญ่เหมือนโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แล้วไวรัสตัวนี้มีมานานแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือติดต่อกันได้ทางหายใจนะคะ แต่ว่าการหายใจอาจจะไม่ใช่วิธีหลัก คือเชื้อทางไข้หวัดทั้งหลายเนี่ยจะติดทางการหายใจเป็นหลัก แต่ RSV เป็นเชื้อที่เกิดจากการสัมผัสเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
ค่ะ ถ้าเราไปสัมผัสกับน้ำมูกน้ำลายของคนที่มีเชื้อโดยตรง
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นเชื้อที่อยู่บนของเล่น ลูกบิดประตู
โอ้โห
อย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
เหมือนเหมือนติดจากสารคัดหลั่งเหมือนโควิดเนี้ยเหรอคะ
สารคัดหลั่งเหมือนกันค่ะแล้วเกิดไปป้ายจมูกป้ายตาก็สามารถติดได้
โอ้
อืม
แล้วเชื้อ RSV อยู่ติดอยู่กับมือได้เกิน สามสิบ นาที อยู่ในสิ่งแวดล้อมได้หลายชั่วโมงเลยค่ะ
โอ้
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะป้ายปุ๊บติดติดได้ง่ายมากๆค่ะ
นั่นน่ะเพราะฉะนั้นสูตรล้างมือยังยัง
ค่ะ
ยังต้องใช้
ได้
อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับ
อยู่
RSV แล้วการป้องกันที่สำคัญที่สุดคือการล้างมือ
นี่
การใส่หน้ากากอย่างเดียวจะไม่พอนะคะซึ่งจะต่างกับไข้หวัดใหญ่หรืออันอื่น
อ๋อ
ซึ่งหน้ากากจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะ
อืมค่ะ
คุณหมอคะส่วนใหญ่มันจะระบาดช่วงไหนคะ
มีฤดูกาลสำหรับประเทศไทยนะคะ ในประเทศไทยจะเจอเยอะช่วงปลายฝนต้นหนาวเ
ก็คือช่วง
อืม
พราะฉะนั้นเริ่มพบตั้งแต่ประมาณกรกฎาไปจนถึงพฤศจิกายน
นี้เลย ค่ะ
แต่จะสูงสุดอยู่ประมาณสองเดือนเลยค่ะ
นี่แหละ
คือกันยายนกับตุลาคม
คือเขาชอบอากาศแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยค่ะ
โอ้โห
จะมากับหน้าฝน
อ๋อ
แล้วช่วงนี้เยอะมากเด็กๆเป็น
คือ
เพราะว่าด้วยมาตรการโควิดนะคะ ทำให้จริงๆแล้วช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ จริงๆหน้านี้ก็ไข้หวัดใหญ่จะต้องเยอะนะคะ
ค่ะ
น้อยลงไปมาก แม้จะเริ่มเริ่มขึ้นมาแล้ว
อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ
แต่ RSV ไม่ไม่ลดน้อยลงแล้วเยอะมากในช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ
เอ๊ะคุณหมอคะ เราก็ยังอยู่ในช่วงของโควิดเนี่ยก็คือยังล้างมืออยู่ยังใส่หน้ากากอยู่ทำไม
ค่ะ
อาร์ เอส วี มันไม่ลดลงอะคะ
ก็ต้องมาทบทวนว่าจริงๆแล้วเราล้างมือกันจริงหรือเปล่านะคะ
อ่
ล้าง
อืม
า
มือดีจริงหรือเปล่า เพราะว่า อย่างที่บอกเกิดไปสัมผัสแค่ครั้งหนึ่งอยู่กับมือไปสามสิบนาที
แต่เด็กอาจจะคุมยากด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอ
อ๋อ
เข้าป้ายหรืออยู่บนของเล่นไม่ต้องโดยตรงก็ได้นะคะ
อืม
มันติดค้างอยู่กับของเล่นแล้วเด็กคนถัดไปมาเล่นก็ติดละเพราะฉะนั้นต่อให้เราล้างมือแต่เราไม่ได้ล้างทำความสะอาดของเล่นหรือลูกบิดประตู
ค่ะ อืม
หรือปุ่มกดลิฟต์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดได้
อืม ช่วงนี้โควิดเริ่มดีขึ้นไง บางคนอาจจะห่างๆจากการล้างมือไป
อืม
ค่ะ
ทีนี้อาการของโรค คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตยังไงบ้างคะว่าลูกเราเริ่มเป็น อาร์ เอส วี
จริงๆแล้ว อาร์ เอส วี ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนอาการเป็นหวัดธรรมดาค่ะ
ค่ะ
แต่จะมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กๆที่จะรุนแรงลงไปถึงการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่าง ทำให้เกิดหลอดลมฝอยอักเสบหรือว่าปอดอักเสบ ซึ่งจริงๆก็จะแยกไม่ได้กับการติดเชื้อไวรัสอื่นๆทั่วไปนะคะแต่ว่าเด็กๆที่ติด
ค่ะ
อาร์ เอส วี จากทำให้เกิดหลอดลมส่วนล่างอักเสบหรือปอดอักเสบอะค่ะ มักจะไอมากแล้วก็หายใจมีเสียงดังวีสวีสคล้ายๆเด็กเป็นโรคหอบหืดนะคะ
อืม
ถ้าเห็นแล้วสงสัยจริงๆแล้วคุณหมอตรวจยังบอกยากเลยค่ะว่าเกิดจากเชื้ออะไร เพราะไวรัสหลายตัวก็ทำให้เกิดอาการแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะทราบจริงๆเราต้องเอาสารคัดหลั่ง
อืม
จากทางเดิน
อืม
เข้าไป
หายใจสวอปป้าย
ค่ะ
นะคะ ไม่ว่าจมูกหรือว่าโพรงหลังคอเนี่ยค่ะ ไปตรวจหาไวรัส อาร์ เอส วี ถึงจะทราบอย่างแน่ชัดว่าใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณหมอมีเคสอยู่กับมือไหมคะที่หนัก
ต้องบอกว่า ตอนนี้ถ้านอนโรงพยาบาลด้วยเรื่องหลอดลมอักเสบหรือปอดอักเสบนะคะ ข้อมูลที่ศิริราชในเดือนนี้ค่ะที่เราเก็บ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ออกมาเป็นอาร์
ๆก็ไม่
เอส วี หมายถึงว่าเยอะเลยค่ะต้องเรียกว่าเยอะเลยค่ะ
ก็ไม่น้อย เยอะนะ
คือ คือเยอะกว่าในสัดส่วนที่เด็กติดโควิด สิบเก้า
เยอะกว่าใช่ค่ะ คือโควิดในเด็กเจอน้อยแต่รายงานในต่างประเทศนะคะ
อ๋อ
คนที่ติดโควิด สิบเก้า มี อาร์ เอส วี ติดร่วมด้วย
โอ
บางรายงาน
้
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น
ควบคู่นี่หนักเลย
หนักขึ้นไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กๆที่นอนโรงพยาบาลที่ศิริไม่ว่าจะศิริราชหรือที่ใดก็ตามนะคะ
ค่ะ
เป็น อาร์ เอส วี อันดับหนึ่งเลย แล้วก็เราก็มีผู้ป่วยอาการหนักที่ต้องเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็เกิดรุนแรงอะค่ะ เกิดปอดอักเสบรุนแรง แล้วก็การหายใจล้มเหลว รุนแรงไม่ใช่แค่ใช้เครื่องช่วยหายใจธรรมดา ณ จุดนี้ เด็กต้องใช้ปอดเครื่องปอดเทียม แล้วก็หัวใจเทียม
อืม
ก็อาการ
โอ้อันนี้หนัก
โอ้โ
หนักมาก
นะ
ฮ
ค่ะ อย่างที่บอกว่าจริงๆ ใครๆก็เป็นได้ แต่จะมีกลุ่มเสี่ยงที่ถ้าเป็นแล้วจะรุนแรงได้นะคะอันแรกคือเด็กทารก
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะทารกคลอดก่อนกำหนด
ค่ะอืม
เช่นเป็นเด็กยังไม่ครบกำหนดคลอดอย่างเงี้ยครับ บางคนก็ปอดไม่แข็งแรง นั่นกลุ่มที่หนึ่ง
ค่ะ
กลุ่มที่สองก็คือเด็กที่มีโรคปอดเรื้อรังอยู่เดิมนะคะกลุ่มที่สามคือพวกที่เป็นโรคหัวใจ
อืม
ค่ะ
อันนี้ถ้าติด อาร์ เอสวี
โอ
ก็รุนแร้งค่ะ กลุ่มที่สี่คือพวกที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ เช่นได้รับยากดภูมิ ผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่ได้บอกไปคือผู้สูงอายุ
ค่ะ
อืม
บางทีหมอเองอะ เห็นเด็กนอนโรงพยาบาลนะคะ แต่คนเฝ้าคือคุณตาคุณยาย
อา
คุณปู่คุณย่าเราก็แอบกังวลนะคะ
ติด
ว่าท่านจะติดก็จะต้องเน้นนะคะว่าล้างมือบ่อยๆนะคะ
อืม ล้างมือ
คุณยายเดี๋ยวติดเพราะว่าหน้ากากนี่ใส่อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ป้องกันลูกหลานยังไงดีคะ
ค่ะ
ที่แบบสตริกเลยแบบต้องเลยแบบเนี้ย
สตริกเป็นมาตรการที่สำคัญต้องบอกว่าน่าเสียดายว่าจริงๆพยายามคิดค้นวัคซีนมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สงสัยวัคซีนโควิดจะออกก่อนด้วยซ้ำนะคะทั้งที่
อ๋อยากอย่างนั้น
อาร์เอสวีพยายามทำมานานมากแล้วยังไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นมาตรการที่สำคัญที่สุดสำหรับการป้องกัน อาร์ เอส วี เลยคือการล้างมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เจลก็ได้ หรือว่าเป็นสบู่กับน้ำก็ได้อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ
อืม
อันที่สองก็คงต้องหลีกเลี่ยงอย่าเข้าใกล้คนที่เจ็บป่วยถ้าลูกหลานไม่สบายอันนี้ต้องให้หยุดเรียน
ค่ะ
อืม
นะคะ เพราะเดี๋ยวไปแพร่ให้คนอื่นได้
อืม
อีกอันนึงที่บางคนอาจจะไม่ค่อยได้คิดถึงคือสูบบุหรี่ในบ้าน
อืม
พบว่าถ้ามีคนในบ้านสูบบุหรี่
ค่ะ
นี่ไง
แล้วเด็กเหมือนสูบบุหรี่เข้าไปด้วยทั้งๆ
อืม
ค่ะ
ที่เขาไม่ได้สูบเองมีความเสี่ยงในการติดเชื้อ อาร์ เอส วี เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็คงต้องขอร้องคนในบ้านว่างดสูบบุหรี่นะ
อ๋อ
โอ้โห
คะ แล้วก็
เออ
นอกนั้นมาตรการอื่นๆ การเลี่ยงไปแหล่งชุมชน เพราะไม่งั้นติดจากคนอื่น
ค่ะ
ค่ะ
การใส่หน้ากาก แล้วก็ physical distancing ระยะห่างระหว่างบุคคล อันนี้ก็ยังควรทำ
ไม่ต้องเอาลูกไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาล
โอ้อันนี้เด็กๆไม่ควรไปเยี่ยม
ใช่
ส่วนใหญ่เขาไปเยี่ยมแล้วจะ
คนที่เจ็บป่วยอยู่แล้ว
หิ้วน้องไปด้วยอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาไปเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะติดเลยค่ะ
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย
ค่ะ
ทีนี้วัคซีนเนี่ยยังไม่มี แล้วการรักษาเราเรามีวิธีการรักษายังไงคะคุณหมอ
ก็เป็นที่น่าเสียดายอีกค่ะว่ายาต้านไวรัสปัจจุบันเขาทดลองหลายตัวมากเลยนะคะ ยังไม่มียาต้านไวรัสที่พิสูจน์ได้ว่าได้ผลในการได้ผลดีในการรักษาไวรัส
อืม
อาร์ เอส วี
ค่ะ
แต่ก็ยังคงทำการศึกษาวิจัยต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นการรักษาจะเน้นเรื่องของการรักษาตามอาการเป็นหลักค่ะ
อืม อืม
ดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นว่าน้องเริ่มมีอาการไอเยอะหอบเหนื่อย
อืม
หรือว่าหายใจเสียงดังวีสหายใจจมูกบานนะคะ เพราะว่าทารกแรกเกิดนี่อาจจะหยุดหายใจไปได้เลยนะคะถ้าติด อาร์เอส
อืม
วี หรือว่าถ้าไข้สูงซึมอันเนี้ยให้รีบพามาโรงพยาบาลค่ะ
ให้สังเกตนะให้มันสังเกต
แล้วก็คุณหมอก็ตามอาการนะคะ มีไข้ให้ยาลดไข้ ถ้าหายใจเหนื่อยมาก เราต้องให้ออกซิเจนช่วยนะคะ
อืม
การพ่นยาเด็กกลุ่มนี้จะมีหายใจเสียงดังวีสวีสเหมือนกับเด็กที่เป็นโรคหอบหืด
ค่ะ
แต่ว่าพ่นยาขยายหลอดลมก็ไม่ค่อยช่วยค่ะ ถ้าเป็นหอบหืดเนี่ยได้พ่นยาจะดีเลยแต่
อืม
อาร์ เอสวี
อืม
พ่นแล้วก็ยังจะเหนื่อยอยู่
เพราะมันไปเป็นที่ปอดใช่ไหมคะ
จะไม่ค่อย ก็ลงปอดลงหลอดลมนะคะ ก็อาจจะพ่นช่วยแต่ว่าช่วยได้ไม่มากนัก
อ๋อสงสารจัง
ค่ะ
ให้ยาละลายเสมหะดูดเสมหะ แต่ว่าส่วนใหญ่
โอ้
เด็กๆก็จะดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ค่ะ
จริงๆอัตราการเสียชีวิตไม่ได้สูงมากนะคะประมาณ
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้ากลุ่มเสี่ยง อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วอาจจะเสียชีวิต
ค่ะ
สาม มถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็มีโอกาสเสียชีวิตได้
อืม ดีที่สุดคือการลูกหลานของเราว่าอย่าให้เป็น
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ตามที่คุณหมอบอกก็คืออย่าพาไปที่ชุมชนเนาะ
ค่ะ
อย่าให้ล้างมือบ่อยๆมีอะไรอีกไหม
ค่ะอันนั้นสำคัญมากค่ะ
ค่ะ
คะ
อย่าสูบบุหรี่คุณพ่อคุณ
อ
อ๋อ
แม่อย่าสูบบุหรี่ในบ้านแล้วแล้วถ้าน้องไม่สบายต้องหยุดเรียนเลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนติดติดง่ายมากที่สุดเลย
า ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม โอ้โฮ คือวันนี้เราได้เรียนรู้นะคะว่า RSV คืออะไร เป็นแล้วอาการเป็นยังไง แล้วก็วิธีป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ต้องฟังไว้ดีๆ วันนี้ครบถ้วนมากๆ ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะ